อ่ะวันนี้ค่ะได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับวอนวอนเป็นยังไงบ้าง
อ่าทางวันวันใช่ไหมครับก็เป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าด้วยตัวน้องเอ่อว่างใจเนี่ยคือทุกคนอ่ะผมว่าเคยเห็นอยู่แล้ว
อืม
แล้วเป็นแบรนด์ที่ใหญ่มากใหญ่ใหญ่มากๆแล้วเราได้เป็นเกียรติที่มางานเปิดตัวของเอ่อ product ที่ชื่อว่า Roll-Mi อย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยขนมมันก็เหมาะกับเราว่าเราชอบกินขนมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อได้ร่วมงานกับแบรนด์ที่ใหญ่อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครั้งแรกครั้งแรกที่ที่ได้ที่ได้มาร่วมกับเอ่อทางวันวันครับ
ครั้งแรกด้วยของการจัดงานเนาะ อืมได้ลองชิมไหมอยากเห็นว่ามีสามรสชาติ
ใช่มีสามรสชาติอร่อยอร่อยทุกรสชาติเลยลองชิมหมดทุกรสชาติแล้วผมว่าถ้าคนจะไปซื้อนะก็ซื้อสามรสชาติไปเลยเพราะว่าบางทีกินรสชาติเดิมๆซ้ำๆอาจจะเบื่อได้
อืม
พยายามวนๆรสชาติไปเรื่อยจะได้ไม่เบื่อสักรสชาติเลย
อืมเห็นเมื่อกี้บอกว่าเราทำงานหนักเราเลยต้องแบบมีพกไว้กินง่ายๆเนาะเออ
ครับ ถูกต้องเพราะเราเป็นแบบนักแสดงแล้วเราก็ต้องวิ่งงานนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับเวลามันก็มีน้อย
อืม
ฉะนั้นเราต้องการอะไรที่ประหยัดเวลาและให้พลังงานเราในการทำงานต่อซึ่ง Roll-Mi ตอบโจทย์มากๆเพราะว่า
เราชอบกินขนมขนาดไหนพี่ว่า
ชอบกินขนมขนาดไหน คือเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะ เวลาไปโรงเรียนแม่จะเจอเขาเรียกว่าไอ้พวกที่เราฉีก พวกเศษเอ่อเศษขนมจากกระเป๋าเราเวลาซักผ้าทุกวัน
เป็นขนม อืม
ชอบพกชอบพกขนมติดตัว
ติดเคี้ยวเหรอ
ติดผมว่าผมติด ติดอร่อยอะติดแบบว่าปากปากว่างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเข้าวงการแล้วก็ลดลงพยายามแบบว่าหาอะไรที่แบบอ่ะสมมติของ
เออติดอร่อย อือฮึ
Roll-Mi เนี่ยอบไม่ทอดอะไรเงี้ยกินได้
อืม อ่าสุขภาพด้วย
สุขภาพด้วยใช่ครับ
แล้วอย่างวันนี้ได้เจอแฟนๆด้วยเป็นไงบ้างคะ
ดีใจจริงๆแฟนๆทุกคนผมค่อนข้างจำหน้าได้นะแฟนคลับผมเนี่ยจะแบบเดิมๆจะไปเป็นแบบมาทุกงานอยู่แล้วน่ารักอ่ะเขาทั้งที่เวลานัดประมาณสี่โมงแล้วนี่วันธรรมดาสี่ห้าโมงอ่ะเขา
อืม อืม
อาจจะแบบสละเวลางานเขาสักนิดนึงมาอะไรเงี้ยออกจากงานเร็วมาก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆที่ที่มากันนะเพราะว่าจะได้ไม่เหงา
อืม
เวลาเรามาเราก็อยากให้มีแฟนคลับไม่งั้นเราแบบมันสูญเสียความมั่นใจไปนิดนึง
เออ
เวลามีแฟนคลับมันได้มั่นใจไง
มั่นใจขึ้น
มั่นใจผมอย่างน้อยแบบว่าเราทำอะไรไปอ่ะมีคนที่เข้าใจในความเป็นเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออ อันนี้คือความเป็นมาร์กเลย
เห็นไหมล่ะอะไรกันตรงนั้น
<laughs> รอบหน้าเราจะมีโอกาสได้เจอมาร์กกับน้องวอนวอนอีกไหม
เออต้องอยู่ที่ผู้บริหารแล้วล่ะ
เออ เอ อยังไงดี
ก็
เอาลองอ้อนหน่อยสิลองอ้อนหน่อย
ยังไงดี
โอ้โหก็เอ่อถ้าผู้บริหารบอลบอลดูอยู่นะครับผมก็ยินดีร่วมงานอีกสักสิบครั้งเลยครับไม่ไม่ใช่ครั้งสองครั้งครับยินดีร่วมงานทั้งปีเลยนะครับก็
เออ เออ
เอ่อจ้างได้ครับว่างเสมอครับครับ
เอออ่ะฝากถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับฝากถึงงานวันนี้ด้วยนะครับผมก็เอ่อสำหรับคนที่อยู่สามย่านมิตรทาวน์อะไรอย่างเงี้ยที่เห็นเสียงนู่นนี่นั่นเอ้ยเสียงผมเองนะครับผมก็มันคืองานของวันวอนนะครับเปิด product ใหม่ชื่อว่า Roll-Mi เป็นขนมแป้งข้าวเจ้านะครับอบไม่ทอดนะไม่ผ่านการน้ำมันไม่ผ่านน้ำมันเลยนะครับผมก็ถ้าเอ่อรู้จักวันวอนอยู่แล้วคุณน้องอ่าชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ ว่างใจคุ้นหน้าน้องว่างใจอยู่แล้วก็เอ่อถ้าเป็น big fan น้องอยู่แล้วก็อุดหนุนได้เลยครับ อร่อยแน่นอนครับผม
เป็นไงคะคุณชัดเจน
ครับ
โอเคไหมคะช่วงนี้คุณชัดเจน
โอเคช่วงนี้โอเค ช่วงนี้คุณจะ ไม่ค่อยเมื่อวานไม่ค่อยมีชัดเจนเท่าไหร่น้อย
อืม
แต่ว่าวันนี้ วันนี้ผมคิดว่าเส้นเรื่องอ่ะมันน่าจะถูกโยนไปแล้ว
อ่ะ
โยนไปถึงตัวละครอื่นๆแล้วอย่างที่บอกไปว่ามันมีอีกหลายตัวละครเลยที่มีปม
อืม
อี พี นี้นะ ผมดูจาก teaser ผมเดาว่าน่าจะเป็นของตัวเคเบิลหรือของพี่มาร์จิ
อืม
เรื่องแบบว่าแม่ที่กดดันให้เรียนหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะแฝงไปด้วยความสัมพันธ์ของเซนชินทุก อี พี อยู่แล้วแหละแต่มันจะมีเส้นเรื่องของตัวละครทุกตัวละครแล้วต่อจากนี้ไป
ชัดเจนเหนื่อยไหมคะกับการที่ต้องคอยวิ่งตามชิน
เหนื่อยจริงๆชัดเจนควรไปอังกฤษแล้ว
อ่าฮะ
ตาม draft แรกอะผมพูดไปแล้วว่าผมต้องไปอังกฤษแล้ว
เออเหมือนเหมือนนางจะไปแล้วเนาะ
ควรไปแล้วแต่ว่าพี่ฝนบอกว่าไม่ได้
อ่า ต้องอยู่ต่อ
เรื่องนี้มันเครียดเกินไป ถ้าชัดเจนไปอะแล้วความน่ารักอยู่ไหน
อ่า
ก็เลยแบบอยู่ต่อก่อนเดี๋ยวค่อยไปได้ไปแน่ๆคือยังไงก็ไปแน่ๆแต่ไปเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
อืม อ่าแต่ชัดเจนบ้านรวยเนาะ
ครับ ก็ ทุกทุกตึกน่าจะเป็นของ พ่อชัดเจน ชื่อพ่อชัดเจนน่าจะมีอยู่การบริจาคทุกตึก
เออ เออแต่ชัดเจนก็คอยแบบเป็นเขาเรียกนะหนุ่มวายช่วยชงอยู่นะ
ครับ ก็เป็นหนุ่มวายช่วยชงเอาจริงๆบางใครใครจะไปรู้ว่าชัดเจนอาจจะบงการเบื้องหลังทั้งหมด
เออ อืม นั่นไง
เป็นหัวหน้าพี่เจ๋งอีกทีหนึ่งนะ
เธอยิ่งใหญ่มากเออ
จ่ายพี่เจ๋งนะ ช่วยไปหาเรื่องไอ้เซนชินให้หน่อยให้มันแบบ
เออ ให้มันตีกัน
เนี่ยให้มันตีกันแล้วกลับมาช่วยกัน
อืม
คือมันเคยทะเลาะกันแยกกันไปใช่ไหม
อืมอืม
จ้างพี่เจ๋งบอกทำให้มันแบบสามัคคีกันแล้วมากระทืบพี่เจ๋งโดนกระทืบให้หน่อย
อืม อืม
เออ
เรื่องจริง
เขาจะได้พี่เชื่อปะล่ะ
<laughs> พูดจากมานี่คือไม่เชื่อเลย
โอ้ย
เออ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
เฮ้ยแต่มันกลายเป็นมีมนะที่เธอแบบไปอยู่บนดาดฟ้ากันนะคะมันกลายเป็นมีมในโซเชียลที่แบบแซวอะไรนะขี้งอนอะไรนะ
อ๋อจริงๆขี้งอนจริงนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็
ชีงอนจำได้ปะเออ
ก็น่ารักจริงๆเล่นซีนนั้นน่ะ ตอนแรกพี่ฝนบอกว่าเล่นจิ้นกว่านั้นอีกนะ
อ่า
บอกเนี่ย มึงพี่บอกมึงเล่นเป็นสาววายเกินไม่ได้ ต้องเล่นเป็นชัดเจนที่
อ่า อ่า
คือผมไปรู้ situation ของซีนแล้วแล้วก็บอกอ๋อซีนน่าจะต้องการความจิ้นแน่เลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆแล้วชัดเจนอ่ะแค่ซื่อแล้วก็แบบ อะไรก็ได้ที่ทำให้กลับมาคืนดีกันอ่ะ ถ้าจะเซนจะเกลียดเยอะก็เกลียดเยอะๆไปเลยอยากให้คืนดีกันไม่ได้ต้องการให้เป็นแฟนกัน
อืม อืม
ไม่ต้องการให้รักกันแต่ต้องการให้กลับมาเป็นเพื่อนกัน คือผมว่าความน่ารักของตัวชัดเจนมันคือ มีความต้องการเดียวทั้งเรื่องเลยอะแล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาดีกัน
อืม เอาเรื่องนี้ แต่ชัดเจนก็ได้รับคำชมค่อนข้างเยอะเหมือนกันใน part ที่แบบ
อ๋อใช่ใช่
มันมันเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ยากมากๆเนาะสำหรับมาร์ค
ยากมากๆจริง ๆ ก็ ผมว่าโหผมดีใจมากๆในกระแสตอบรับอย่างนี้นะ เพราะว่า เออจริง ๆ การรับเรื่องนี้ของผมอ่ะอยากให้คนเห็นใน part การแสดงของเรา การที่เรารับหลาย character ทุกอย่างอ่ะผมจุดจุดมุ่งหมายในการรับ character อีก character หนึ่งนะ
อืม
คือการเล่นเล่นเพื่อฆ่าอีก character หนึ่งที่เคยเล่นมา ให้เขา
อืม ให้ลืมภาพตรงนั้น
ให้ลืม ให้เขาคิดว่านี่มันคนละคนกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง เรื่องนี้พอเราถูกเราอยากพิสูจน์อย่างนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนจะเห็นไหมแต่ณวันเนี้ยคนเห็นมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน success เราแล้วตอนนี้ผมรู้สึกผม success แล้วนะต่อให้หนึ่งถึงสิบหกมันจะไม่ได้เปรี้ยงป้างไปกว่านี้แล้วแต่ณทุกวันนี้แค่นี้ผมก็พอใจมากๆแล้ว
พอเราได้เล่นเป็นบทแบบเด็กพิเศษเนาะ
ใช่
ความยากง่ายหรือสิ่งที่เราได้เห็นจากตัวละครนี้มันยังไงบ้างคะพี่
โหผมค่อนข้าง เข้าไปถึง ใจของคนที่ เขา panic อยู่ตลอดเวลา
อืม
คนที่คนที่ panic ตลอดเวลามันเหนื่อยมากนะ มันเหนื่อยมากกว่าต้องวิ่งตลอดเวลา วิ่งตลอดเวลามันเหนื่อยกาย แต่ว่า panic มันเหนื่อยตรงสมองกับเหนื่อยตรงใจที่แบบว่าต้องคิดตลอดเวลาแล้วบางทีแบบเล่นเสร็จกลับมาผมแบบโอ้ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ขยับตัวอะไรเยอะเลยนะ แต่ในหัวแม่งคิดเยอะตลอดเวลาจนแบบโอ้ยมันเหนื่อยจังเหมือนเราใช้สมองหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางคนที่แบบ
อืม
เข้าใจของคนที่บอกว่าวันนี้เครียดมากๆบางทีเราเป็นคนไม่ค่อยเครียด
อืม
ในชีวิตจริงแต่พอไปเล่นบทที่แบบต้องเครียดอะไรเงี้ยอ๋อ คนที่บอกเขาเครียดมากๆในชีวิตมันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่นาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างตัวมาร์คเองมาร์คจัดการยังไงกับตัวเองว่าจะถอดบทนี้ออกมาได้ยังไง
คือผมเป็นคน แบบเปิดปิดได้เร็วเลย
อืม
action คือชัดเจนได้เลยแล้วก็ออกก็คือก็ออกได้เลย แต่มันจะกลับมาตอนที่เราไม่รู้ตัวแค่นั้นเอง
อืม
หมายถึงว่าเวลาอยู่ห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันมี mood and tone ที่แบบห้องมืดๆเล็กๆบ้างบางทีชัดเจนมันกลับมาโดยที่เราเราไม่รู้ตัวว่าชัดเจนกลับมาแต่เราแบบรู้สึกอึดอัดจังเลย
อืม
panic จังเลยในห้องนี้แต่พอตื่นเช้ามาเฮ้ยเมื่อคืนเป็นอะไรวะ
อืม เราติดอะไรเราติดอะไรของชัดเจนมา
ติดความแบบ
นิ่งเหรอ
เออแบบ panic อะกลัวกลัวในสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นอะหรือว่า
อือฮึ
คิดมากใน worst case ที่มันจะเกิดอะไรต่างๆแล้วอยู่ดีแบบ เฮ้ยเดี๋ยวไฟจะไหม้ปะวะนอนอยู่ในห้องหรือดูข่าวแล้วก็แบบ panic ว่าไฟจะไหม้ห้องปะวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งที่แบบมันไม่ไม่ได้มันยังไม่มีแววที่จะมาเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีเสียงเตือนก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ห้องเงียบๆนอนอยู่ทุกวัน
แสดงว่าเราผูกพันกับตัวละครชัดเจนมาก
ใช่แล้วก็ตัวชัดเจนผมว่า ตอนที่เล่นเลยนะถ้าย้อนกลับไปช่วงนี้อาจจะหลุดไปแล้ว
ๆอืม
ช่วงที่ถ่ายทำอยู่ผมก็รู้สึกว่าผมติดแบ๊วขึ้นอ่ะ
เหรอ
เออติดแบ๊วว่าชัดเจน
<chuckles> แบ๊วอีกแล้วปะ
เออ ไม่ผมไม่แบ๊ว
มันมากขึ้นกว่าเดิมเหรอมากมากมากขึ้นกว่า
เอาไม่แบ๊วไม่แบ๊วเอาไม่แบ๊วเอออะ
เออมันรู้สึกว่า
เดิม
เออเออ
เป็นคนแบบติดแบ๊วอ่ะ
เออค่อยๆพูดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตอนที่เป็น เออตอนที่เป็นชัดเจนรู้สึกว่าพูดช้าลงพูดเว้นจังหวะแบบชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วก็เออรู้สึกว่าแบ๊วขึ้นอ่ะเป็นคนแบ๊วขึ้นแต่ตอนตอนนั้นนะว่าตอนนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยมีแล้วน้อยลงแล้ว
อืม อืม จริงๆถามหน่อยจริงๆมันคือบทนี้ถือว่าเป็นบทยากที่สุดสำหรับมาร์คไหมในตลอดแบบ part ของซีรีส์อะไรที่เล่นมา
ไม่
ยาก
ผมตอบเสมอว่ายังไม่ใช่ บทยากที่สุดสำหรับผมนะคือบทต่อไปบทที่เป็นหมอเจ
อา
อันนี้ไม่ได้โยงเพื่อให้คนไปตามนะแต่ว่า
อ่ะนี่โยงไปเลยโยงไปเลย
เอาโยงไปเลย
โยงไปเลยโยงไปเลย
ที่มันยากที่สุดอ่ะจะบอกตรงนี้ว่า อะไรที่มันยากจนมีอะไรให้เกาะได้อ่ะร้องไห้มีปมใหญ่มีอะไรให้เกาะ
อืม อืม
แต่หมอเจไม่มีอะไรให้เกาะ
อืม
สไตล์ feel good comedy
อืม
ตัวละครกลางๆคนอารมณ์ดีทั่วไป
อืม
แต่จะทำยังไงให้คนน่ะมองว่าตัวเจมันพิเศษกว่าแค่คนอารมณ์ดีทั่วไป
อืม
มัน feel good มากกว่าตัวละครตัวอื่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะธรรมดามากตัวละครเจมันไม่ได้มีอะไรหวือหวาไม่ได้มีปมที่ใหญ่จนแบบน่าสงสาร
อืม
มีอะไรให้เกาะขนาดนั้นอันนี้มันมีปมให้เกาะเยอะแยะไปหมดเลยตัวละครที่ผ่านมาแต่ว่าหมอเจกลางๆเลย
แล้วความยากของตัวละครนี้มัน มันอยู่ตรงไหนคะ?
อยู่ตรงความกลางๆนี่แหละเพราะว่าจะทำยังไงให้ความธรรมดามันพิเศษ
อืม
เพราะถ้าเรามันธรรมดาก็สมมติเราดูเราก็ก็ธรรมดา
อือฮึ
ก็ธรรมดาก็ตัวละครหนึ่งธรรมดาแต่แบบเฮ้ยมันเป็นธรรมดาที่มันเคยเจอไหมคนที่แบบงงไหมเคย
แล้ว
เคยเจอคนที่แบบว่าเขาธรรมดาจังเลยแต่แบบเราอยากมองเขาจังเลยไหม
อ
มันมีอะไรที่พิเศษ
แบบทำไมเขาเขามีเสน่ห์จังเลยอะแต่เขาดูธรรมดามากเลยอะแต่เขาก็มีเสน่ห์เลยอันนั้นอันนั้นแหละ
า เออๆ อืม
คือสิ่งที่เราต้องหาให้เจอในหมอเจ
อืม
แต่ว่าคนที่แบบ character จัดอยู่แล้ว
อืม
คนนี้เท่มากโคตรเท่สักเต็มตัวคนนี้เท่อยู่แล้วมองแล้วลุคนี้เท่แต่หมอเจไม่มีอะไรให้จับต้องอย่างนั้นมันเลยแบบเป็นความกลางๆที่เราจะต้องทำให้มันพิเศษให้ได้
อาชัดเจนอยู่ เรียกว่าโตขึ้นไปเรื่อย ๆ ไหม เพราะด้วยบทเนาะ มันมีขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อย ๆแล้วของพี่มา
ใช่ ผมว่าผมดีใจในการแบบอยู่ในวงการนี้มากเลยเพราะว่าผมไม่มีจุดพีค
อืม
ในชีวิตเลยผมค่อยๆก้าวทีละ step เลยอ่ะมันทำให้เราได้เรียนรู้เพราะบางทีการเร็วมากเกินไปอ่ะน่ากลัว
อ้าว อืม
สำหรับผมนะมันน่ากลัวเกินไปเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ทางเดินที่ผ่านเราขึ้นลิฟต์อ่ะเราขึ้นลิฟต์ปึ๊กถึงเลยแต่เราไม่รู้ว่าการเดินแม่งเหนื่อยอ่ะเราจะเราจะรักการอยู่ตรงเนี้ยมากกว่าเราจะกลัวเสียดายในสิ่งที่เราสร้างมามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามีบาง เรามีคำหรือมีอะไรที่มันคอยเตือนตัวเองไหมคะ กับ พาร์ต ของการเดินอยู่ในวงการบันเทิง
เขาเตือนตัวเองตลอดว่าจริงๆเรามาจากไหนเราเราเรา passion แรก passion แรกของเราเราอยากเป็นอะไรตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยความเป็นนักแสดงในตัวเรามันต้องอยู่ตลอดเวลาเพราะเราอยากเป็นอยู่ถามว่าวันหนึ่งอาจจะเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนได้แต่ว่าณวันแรกเราต้องมองกลับไปว่าเราเข้ามาที่นี่เพื่อต้องการจะสื่ออะไรให้คนดูซึ่งก็เป็นนักแสดงก็อยากสื่อทุกๆตัวละครให้มีคุณค่าแล้วให้เขารับชมอย่างแบบอย่างน้อยก็มีความสุขต่อให้ไม่ได้อะไรอยู่ละครนั้นต้องขำต้องได้รอยยิ้ม
อืม อืม ก็คือเราอยากสร้างความสุขให้กับทุกคน
อืมก็คงประมาณนั้น
แล้วมาร์คเองก็คือทำงานหนักมากเลยเนาะอย่างเงี้ยเราเรามีวิธีการแบบว่าแบ่งเวลา relax ดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างครับ
อืมถ้าหยุดเลยนะ
อืม
มีสองอย่างคือผมจะทำทำความสะอาดห้องอ่ะก็ big clean อ่ะเวลาเรากลับมาเราก็โยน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 เนี่ยเราก็อาถูห้องกวาดห้องซักผ้าล้างจานเคลียร์ทุกอย่างล้างห้องน้ำเสร็จวันหนึ่งแต่ถ้าได้หยุดอีกวันหนึ่งก็จะอาโทรนัดพี่สาวน้องสาว
อืม
พาหมาไปคาเฟ่บ้างพาพี่สาวน้องสาวกินข้าวบ้างป๊ากับแม่ไปกินข้าวบ้างเนี่ยเพราะว่าเรามาตรงนี้เราแลกเยอะเพราะเราเสียเวลาเพราะผมเมื่อก่อนอยู่แต่บ้านอ่ะตอนนี้เรามาย้ายย้ายมาอยู่คนเดียวมันแบบ เราเปลี่ยนไปอ่ะเรารู้เลยว่าการอยู่คนเดียวมันแบบเราต้องเด็ดเดี่ยวเราแม่งเด็ดเดี่ยวอ่ะมันไม่ใช่โดดเดี่ยวนะแต่มันเด็ดเดี่ยวอ่ะมันต้องเวลากลับบ้านเราไม่มีใครให้แชร์
อา ๆ
เราต้องเคลียร์ปัญหาของเราจบด้วยตัวเราเอง
อืม
ฉะนั้นพอหยุดปุ๊บเราก็จะกลับไปเคลียร์ปัญหาที่แบบกลับไปแบบเอ้ยกลับไปอยู่บ้านเหมือนเด็กมาร์คในวันแบบสิบปีที่แล้วแบบขออยู่บ้านน่ะไม่ทำอะไรอ่ะก็นอนเล่นกับหมาคุยกับหลานก็ให้แม่ทำกับข้าวทอดไข่เจียวอะไรให้กินอะไรอย่างเงี้ยให้สู่ความปกติอ่ะเออผมว่านั่นคือฮิวใจของผมแล้วกันนะที่เนี่ย
หมาเธอเยอะอยู่นะ
อะไรอะ
หมาเธอเยอะ
เยอะสี่ตัวแล้วผมว่าจะเอาเพิ่มเนี่ย
อันอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งเลยป่ะที่แบบว่าเป็นแบบจุดฮีลใจเราอะไรอย่างเงี้ย
อยากเปิดฟาร์มนะ ด้วยเพราะว่าหลานโตแล้วอะเมื่อก่อนหลานเมื่อก่อนติดหลานมากกว่าติดหมานะแต่หลานอะมันโตแล้วมันเด็กเด็กแล้วเป็นเด็กผู้หญิงด้วยเราก็เล่นด้วยเยอะไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเข้าประถมประถมแล้วก็เริ่มไม่เราก็เล่นกับเราแล้วโตขึ้นแล้วเป็นสาวแล้วก็เลยต้องเป็นหนักกับหมาแทนแต่หมาเนี่ยว่าจะคุยพี่สาวว่าถ้าเรา success ในอันนี้มากขึ้นมีเงินมากขึ้นเงี้ยอยากเปิดฟาร์มเลยนะ
อา
คิดอยู่
จริงจังขนาดนั้นแล้ว
เอาให้ตัวเองนะหมายถึงให้ตัวเองมีความสุขในการแบบหยุดแล้วเราได้ไปฟาร์มเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
แสดงว่าอย่างนี้เราแสดงว่าเราเป็นคนชอบสัตว์มากเลยใช่ไหม
ก็ชอบนะแต่ชอบจริงๆชอบเด็กมากกว่าเด็กผู้หญิงโอ้โห love มาก love มากเด็กผู้หญิง love มาก
ไม่น่าเชื่อ
เหมือนเจอตอนจริงผมเป็นคนแบบชอบ
เออๆ
ตอนที่ไปเจอของลูกพี่ลีเดีย
เออ
อ่า
เป็นไง
ตาย
อ่า อยากเล่นด้วย
โหสุด
เธอต้องลองไปเจอ Abigail
แล้วเจอไปเกลยัง
ๆยังเขาไม่ได้กลัวเขาไม่อยากเขาไม่อยากให้ผมเจออ่ะแต่ว่าได้เจอด้วยงานเราก็แบบ
เออ
เออ
โอ้ยจะเจอเด็กเต็มไปหมดเลยผม happy มากทำงานจนลืมว่าแบบทำงานอยู่เล่นกับเด็กแบบเพลินเลยอ่ะอืม
สุดท้ายค่ะ ฝากติดตามหน่อย อี พี ของค่ะ
ครับผมก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับวันนี้มีตอนสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้านะครับ High School Frenemy นะครับมิตรภาพคราบศัตรูตอนนี้เดินทางถึง อี พี แปด แล้วครึ่งทางแล้วเหลืออีกแปด อี พี ก็อย่าพลาดสัก อี พี แล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันจะเคลียร์ปมทีละตัวละครแล้วก็สำหรับคนที่ติดตามตัวละครที่ชอบตัวละครไหนก็อย่าพลาดสัก อี พี แล้วกันครับผม
Welcome to Star Society.